วันนี้นะฮะ kritconfirm จะมาคอนเฟิร์มนะฮะดวงชะตาที่เกิดในวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะครับเราจะมาชี้ชัดๆกันเลยว่าในปี 2568 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรครอบคลุมนะฮะในทุกด้านมันจะเป็นนิสัยการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็วิธีการเสริมดวงนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกเรื่องจริง ๆ เลยเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดในวันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคาร 3 วันนี้ต้องไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มกันแต่ก่อนอื่นครับฝากท่านช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะฮะเพราะกันนั้นนะฮะพิมพ์คำว่าสาธุนะฮะพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะครับเพราะกันนั้นนะฮะผมฝากกำไล kritconfirm ผมด้วยนะฮะซึ่งกำไลเนี้ยนะครับผมตั้งใจทำอย่างดีนะฮะเพื่อทุกท่านได้สวมใส่ทั้งความสวยงาม ทั้งความมูที่อยู่ในนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ ผมบรรจุคาถา 11 บทไว้นะครับแล้วก็อักขระ 12 ราศีไว้เลยนะฮะเรียกได้ว่าใส่แล้วครบถ้วนเลยนะครับทั้งความสวยงามทั้งสุดยอดสายมูรวมอยู่ในนี้นะฮะถ้าได้สนใจนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับหรือกดข้อความเลยนะฮะกดส่งข้อความนะครับแล้วก็ทักผมมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไลตรงนี้ผมจะติดต่อกลับไปหาท่านครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกว่าตำราโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่ายศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์นั่นหมายความว่าคนวันอาทิตย์ถ้าเราอยากจะรู้ว่านิสัยเป็นอย่างไรแน่นอนฮะใจร้อนครับเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นธาตุไฟนะฮะเพราะงั้นคนเกิดวันอาทิตย์จะใจร้อนนะบางทีจะหงุดหงิดง่ายจู้จี้จุกจิกแต่ว่าข้อดีก็คือคนวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะก็เหมือนพระอาทิตย์นะฮะที่ให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่นนะจะขอไม่ขอก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งคนวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะเดือดร้อนนะฮะเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ต้องการความอบอุ่นจากคุณแต่คุณไปให้ความอุ่นแก่เขาทั้งๆที่เขาไม่ต้องการเขาอาจจะต้องการความเย็นก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะเพราะงั้นหลายครั้งคนเกิดวันอาทิตย์เดือดร้อนในชีวิตเพราะยุ่งเรื่องคนอื่นครับอันนี้ชัดเจนนะครับและคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับในช่วงนี้นะฮะจิตใจของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสับสนครับคือคุณเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจแม้แต่จะเลือกเดินไปทิศทางไหนก็รู้สึกว่าเหมือนกับสับสนนะเหมือนก็จะไปไม่ถูกไม่รู้จะไปซ้ายดีหรือว่าจะไปขวาดีตอนนี้มันรู้สึกชะงักชะงันและบางครั้งเนี่ยนะฮะในช่วงนี้ปี 68เนี่ยคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะครับทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยล้ากับปัญหาที่รุมเร้าคือคนอื่นเนี่ยจะมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคุณเยอะแต่คุณไม่ต้องตกอกใจนะยังไงปีนี้ยังดีกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนในดวงปี 68ฮะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าต้นร้ายปลายดีแต่คุณที่ต้องระมัดระวังนิดนึงเลยนะฮะก็คือเรื่องของคำพูดคำจามันอาจจะทำให้คุณเกิดเรื่องเกิดราวเพราะคำพูดของคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณพูดอะไรออกไปเนี่ยก็คิดให้ดีเสียก่อนนะฮะตองให้ดีเสียก่อนอีกส่วนหนึ่งนะฮะเรื่องของการเดินทางคุณอย่าขับรถขับลารวดเร็วนะครับหรืออย่าไปเหมือนกับสวีทสวาร์นะหรืออย่าไปขับตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรมากเพราะว่ามีโอกาสที่จะเฉี่ยวอะไรคูดกับฟุตบาทอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าให้เพื่อนฝูงหรือใครยืมรถเด็ดขาดอันนี้ห้ามเลยนะฮะเพื่อนฝูงนะฮะหรือญาติพี่น้องนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้นะครับคุณเองนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวข้องกับสถานที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัยจะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็คุณเองนั้นอาจจะมีลักษณะของการถูกให้ร้ายจากคนใกล้ชิดคนรอบข้างรวมถึงเวลาได้เงินก็จะ หมดไปกับคนใกล้ชิดคนรอบข้างลำพังตัวคุณเองเนี่ยนะฮะคุณเองก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกแต่คุณน่ะมักจะทุกข์ใจเรื่องของคนอื่นหรือว่าคุณเองนั้นจะต้องไปแก้ปัญหาที่คนอื่นก่อไว้ทั้งนั้นเลยเป็นลักษณะนั้นนะครับในช่วงกลางปี 68 นะครับคุณจะพบกับสิ่งดีๆหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสจะได้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านนะครับหรือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องรถลาทรัพย์สินเงินทองเพราะงั้นฮะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่แน่นอนทีเดียวนะครับในเรื่องของการงานนะฮะต้องบอกว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะอาจจะมีโอกาสได้งานเก่ากลับมาหรือเจ้านายเก่าเรียกไปรับใช้หรือได้ทำงานให้กับนายเก่าหรืออะไรต่างๆที่ท่านค้างคาเอาไว้เนี่ยที่คิดว่ามันไม่สมหวังเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาสำเร็จได้คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนนะฮะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่สำหรับท่านใดที่ทำข้าราชการหรือการกินเงินเดือนที่มีตำแหน่งนะฮะคุณอาจจะต้องระวังการถูกกลั่นแกล้งหรือสารป้ายสีให้อดทนอดกลั้นเอาไว้นะฮะการตอบโต้เนี่ยจะทำให้ยิ่งเกิดเรื่องเกิดราวเกิดความยุ่งยากต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นฮะควรจะสงบแล้วก็นิ่งไว้และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีมากเลยนะครับในเรื่องของความรักฮะต้องบอกว่าในปี 68 ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะช่วงนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีแฟนคนโสดง่ายๆมีโอกาสได้เจอคนที่คุณรักหรือถูกอกถูกใจแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะชนิดว่าอาจจะเจอกันแบบเหมือนกับในแอปพลิเคชันนะฮะหรือในการทักทายอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเน้นย้ำนะครับต้องเจอตัวจริงๆเป็นๆเท่านั้นจึงจะปักใจได้แต่ถ้าคุยกันทางแอปอย่างเดียวไม่เจอตัวอันนี้อย่าเพิ่งไปปักใจเด็ดขาดนี่เป็นคำเตือนนะครับไม่งั้นท่านจะถูกหลอกได้ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับหรือมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มครับหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าในชีวิตได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังจงตั้งสติเอาไว้ให้ดีเลยนะครับในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภครับต้องบอกว่าถ้าที่เกิดในวันอาทิตย์เรื่องการเงินเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเด่นมากนักสักเท่าไหร่แต่จริงๆไม่ได้แย่นะฮะแต่มันไม่ได้เด่นมากนักบางครั้งเนี่ยมันก็มาแบบไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ได้มาก็แบบครึ่งๆกลางๆยังไม่ใช่ช่วงที่ดวงพุ่งสุดขีดก็จริงนะฮะแต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ในเรื่องของหนี้สินแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆแต่จะรอดไปได้อย่างเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ส่วนใครก็ตามนะฮะที่คิดจะไปขอความช่วยเหลือด้านการเงินการทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ธนาคารต่างๆนะฮะมีโอกาสที่จะสำเร็จแต่อาจจะต้องพยายามถึง1ครั้งถึง2ครั้งนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันจันทร์ในปี 2568 นะครับต้องบอกว่าในช่วงปี 68 เนี่ยนะฮะดวงชะตาของคุณเนี่ยนะฮะมีดีแล้วก็มีร้ายสลับปรับปนกันไปทำให้เกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยคุณแทบจะท้อกับชีวิตเลยหรือคุณจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะครับเพราะต้องสู้กับปัญหาคนเดียวมีอะไรก็เหมือนพึ่งพาใครก็ไม่ค่อยได้บางครั้งเนี่ยนะฮะคุณเองเนี่ยรู้สึกแบบแม่ทำไมชีวิตมันโดดเดี่ยวอย่างนี้แล้วก็บางครั้งก็ต้องหนักอกหนักใจในเรื่องของคนอื่นคุณเองนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเฉียดตายเหนื่อยหนักเหมือนเอาตัวไม่รอดแต่คุณเอาตัวรอดได้ทุกครั้งคุณจำไว้เลยนะฮะดวงชะตาคุณต่อแย่แค่ไหนเนี่ยนะฮะในจังหวะสุดท้ายจะมีคนมาช่วยคุณเสมออันนี้คุณจำไว้เลยเพราะนั้นนะฮะดวงชะตาคุณเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลอะไร มันไม่มีอะไรแย่จนคุณตายจนคุณเอาตัวไม่รอดครับเพราะดวงชะตาคุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ทุกอย่างอย่างเส้นยาแดงผ่าแปดแต่อย่างไรก็ตามคุณอย่าประมาทนะฮะเพราะว่าอาจจะมีคนชักชวนคุณเนี่ยนะฮะให้ไปลงทุนไปอะไรต่างๆนานานะครับในทางโทรศัพท์หรือในทางแอปพลิเคชันอะไรต่างๆระมัดระวังการถูกหลอกลวงตรงนี้ด้วยเพราะเวลาจะถูกหลอกลวงเขาจะมาลักษณะของเหมือนพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรต่างๆคุณฟังแล้วรู้สึกแบบเบลอๆแล้วก็หลงไปเลยนะตรงนี้ต้องระวังในปี68นะฮะคุณอาจจะมีการเดินทางทั้งในประเทศหรือนอกประเทศนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแล้วเวลาฝันเนี่ยนะฮะมันจะมีการฝันแปลกๆฝันถึงสิ่งลี้ลับฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่าคุณควรที่จะไปทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตรงจุดนี้และดวงชะตาคุณจะดีมากๆครับสิ่งที่คุณควรต้องระวังนะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะฮะคือเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการผ่าตัดเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะฮะเนื่องจากช่วงนี้คุณอาจจะทานอะไรที่ไม่ค่อยถูกสุขอนามัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเค็มเกินเผ็ดจัดน้ำตาลสูงเงี้ยนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือนอนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับตรงนี้ระมัดระวังสุขภาพหน่อยช่วงนี้เนี่ยขับรถเนี่ยอย่าใช้ความเร็วมากนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยนะครับคุณเองต้องทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิตสัตว์หรือปล่อยชีวิตสัตว์ตรงนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะในปี68ต้องบอกว่าช่วงนี้มันจะหาเงินเนี่ยค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งคุณเองนั้นเนี่ยมีปัญหาบางอย่างนะฮะในเรื่องของการงานคล้ายๆเหมือนมีคู่แข่งมากหรือว่าถูกบีบในเรื่องของการงานนะฮะเจอคนใส่ร้ายป้ายสีจากเพื่อนร่วมงานจากที่ทำงานแม้แต่คนใกล้ชิดเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้บางครั้งอาจจะถูกหักหลังนะฮะใครก็ตามที่ทำงานข้าราชการงานประจำหรืองานที่มียศตำแหน่งตรงนี้คุณอาจที่จะมีปัญหาที่คนอื่นก่อไว้นะครับจนคุณจะต้องไล่แก้ปัญหาทั้งงานเก่าและงานใหม่แล้วก็ท่านใดนะฮะที่มองหางานอยู่นะฮะก็อาจจะได้รับคำตอบที่ไม่ค่อยดีเพราะงั้นควรจะอดกลั้นไว้ประคับประคองการจับจ่ายใช้สอยไว้ก่อนนะฮะคุณจะเอาตัวรอดไปได้แน่นอนนะครับในเรื่องของความรักต้องบอกว่าในเกณฑ์ชะตาเนี่ยของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในระยะนี้นะฮะเรื่องของความรักค่อนข้างจะลงตัวนะครับคนที่มีคู่คบหากันอยู่ก็ยังไปด้วยกันได้ดีนะฮะคนที่ยังไม่แต่งงานนะฮะอาจจะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะฮะแนะนำเลยคุณต้องตั้งสติให้ดีนะฮะอย่าหลงไหลไปกับคนที่พูดจาดีๆหรือเข้ามาเพราะว่าอาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องรักสามเศร้าได้แต่คนที่เลิกลากันไปนะครับมีโอกาสที่จะได้ return อันนี้ชัดเจนมากๆนะครับในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าช่วงนี้โชคลาภคุณจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติมิตรนะฮะโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ทำให้คุณเนี่ยจะมีชีวิตที่ลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นนะครับทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณควรจะประหยัดเงินประหยัดทองเอาไว้เป็นการดีที่สุดนะครับหากใครก็ตามที่คิดจะกู้หนี้ยืมสินหรือขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่นะฮะก็จะรับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับในช่วงเกณฑ์ชะตานี้นะฮะคุณเองต้องระมัดระวังการล้มหมอนนอนเสื่อสักนิดหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับคุณเองนั้นอย่าได้เอาคำพูดคำจาไปต่อว่าใครนะครับเพราะช่วงนี้ปากคุณจะศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ประเด็นถ้าปากคุณเนี่ยนะฮะต่อว่าคนอื่นจะนำเรื่องซวยให้ตัวเองนะฮะแต่ถ้าคุณเนี่ยใช้ปากชมตัวเองหรืออวยพรให้กับตัวเองนะฮะพรนั้นจะทำให้คุณสมหวังในสิ่งที่คุณพูดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพรวมของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะในปี 2568 นะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันอังคารปี 2568 นี้นะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับโดยตามพื้นดวงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคนวันอังคารนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีรูปร่างสันทัดนะแข็งแรงบึกบึนกระฉับกระเฉงนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะอารมณ์นะฮะหรือว่าจิตใจเนี่ยจะเป็นผู้ชายต้องบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าคนเกิดวันอังคารจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดเป็นคนแข็งไม่ยอมงอคือเรียกง่ายๆว่าถ้าอะไรไม่ถูกต้องจะไม่ยอมงอให้ใครเด็ดขาดนะครับคือเป็นคนตรงไปตรงมาตรงชิ้นแล้วก็เป็นคนขยันด้วยแต่ติดอย่างเดียวครับคือเป็นคนท้อง่ายคือเป็นคนที่เรียกได้ว่าเวลาตั้งใจทำอะไรเนี่ยทำสุดความสามารถแต่ถ้ามีคนติเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะเสียใจแล้วก็ทิ้งทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าถ้าถูกชมหรือว่ามีใครมาให้กำลังใจสักหน่อยเนี่ยเรียกได้ว่าทำงานทุกอย่างไม่กลัวความลำบากเลยครับจะพร้อมจะเสียสละเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีเยี่ยมเลยตั้งใจมากๆขอแค่รับคำชมเท่านั้นเองต้องบอกว่าในด้านของการงานนะฮะพื้นฐานนะฮะเนื่องจากดาวอังคารนะฮะถูกสร้างมาจากมหิงสานะครับจึงทำให้คนวันอังคารเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ทรหดอดทนรักการงานมีความรับผิดชอบสูงทำงานอะไรก็จะทุ่มเทเอาจริงเอาจังทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็จะประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าเป็นคนที่มานะอดทนมากไม่ว่าจะต้องลำบากอย่างไรก็จะทำให้สำเร็จให้ได้แต่ขออย่างเดียวให้ได้กำลังใจและคำชมเท่านั้นในด้านสุขภาพครับคนวันอังคารเนี่ยนะฮะจะไม่มีโรคอะไรร้ายแรงมากๆนะเพียงแต่มันจะมีโรคกระสอบกระแสนิดๆหน่อยนะฮะมาเบียดเบียนเล็กน้อยคนวันอังคารเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยเป็นคนขี้เบื่อจึงต้องทำงานอยู่เสมอนะครับไอ้พวกประเภทว่าคนเกิดวันอังคารแล้วหวังว่าเนี่ยนะโตขึ้นไปฉันจะไม่ทำอะไรแก่ไปฉันจะสบายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะฮะจึงเป็นคนที่ทำงานโดยไม่ย่อท้อนะครับจะลำบากแค่ไหนก็ตามก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะเคราะห์กรรมโดยพื้นฐานนะของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคือต้องบอกว่าเคราะห์ร้ายคนเกิดวันอังคารเนี่ยมักจะเกิดจากญาติพี่น้องที่ไม่ค่อยจะจริงใจมักจะทำให้เจ็บช้ำเพราะถูกหักหลังส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเคราะห์ร้ายที่เกิดจากตนเองนะฮะคือเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังโอวาทของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่เสียใจอยู่บ่อยครั้งตรงนี้เป็นกรรมนะครับนะคือหลายครั้งที่คุณอาจจะเคยทำให้พ่อแม่ร้องไห้หลายครั้งที่คุณอาจจะนึกน้อยอกน้อยใจพ่อแม่หรือว่าคิดว่ามีการรักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะตรงนี้เป็นกรรมนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปทำบุญนะครับโดยสังฆทานหรืออะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วก็ขอขมากรรมท่านถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับตรงนี้นะฮะต้องบอกอุปนิสัยนะฮะที่จะทำให้คนวันอังคารเนี่ยเกิดสิ่งที่ไม่ดีตรงนี้คุณต้องระวังคือ1ฮะคนวันอังคารจะมีนิสัยมุทะลุอารมณ์ร้อนเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วก็จริงครับแต่ตอนที่โกรธง่ายเนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างเนี่ยพังไปหมดแล้วคุณลองสังเกตดูฮะคุณเนี่ยสูญเสียโอกาสดีๆหลายครั้งเพราะความใจร้อนสังเกตดูนะฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าการที่เราตัดสินใจเลยรวดเร็วบางทีเนี่ยคำพูดพูดไปโดยที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีเนี่ยทำให้เกิดปัญหาหลายครั้งในชีวิตสังเกตดูครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังส่วนเวลาการที่เราจะ แก้ดวงชะตาเนี่ยนะครับคนวันอังคารเนี่ยนะฮะเวลานั่งสมาธิหรือก่อนนอนนะครับเวลาจะนอนให้นึกแผ่เมตตานึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงคุณงามความดีที่คนหนึ่งกระทำให้เราขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเพื่อนฝูงอะไรก็ตามนะครับที่ได้ทำคุณให้แก่เรานึกให้ออกครับตรงนี้นะครับจะเป็นการแก้ดวงชะตาได้อย่างดีมากนะคือเป็นการเจริญเมตตาและก็เจริญความกตัญญูนะครับส่วนเหตุการณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 68สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับต้องบอกเลยนะฮะหนึ่งเลยถ้าคุณทำงานอยู่เนี่ยนะฮะคุณมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่านั่งควบงานเลยตรงนี้นะฮะและคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องไปสั่งไปสอนหรือไปให้คำแนะนำกับคนที่อายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นซึ่งจะดีมากคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจริงๆก็คือเสียเงินนะการอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมหรือว่าการซื้อที่ดินซื้อบ้านคอนโดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้มีโอกาสมากเลยนะครับสิ่งคุณต้องระวังนิดนึงฮะช่วงนี้คุณจะเกิดความซุ่มซ่ามอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมากเดินเตะโน่นเตะนี่นะครับหรืออาจจะมีบาดมืออะไรเงี้ยนะครับเกิดบาดแผลตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำว่าขยันทำบุญนะฮะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและตรงนี้จะดีมากนะครับถามว่าแก้เคล็ดแก้ไขด้วยอะไร1ฮะให้คุณเอาชุดโกนหนวดไปถวายพระและข้อที่2ครับในเรื่องคำพูดคำจาที่มีปัญหาถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจามากให้คุณไปขูดหินปูนหรือไปทำฟันอะไรกับทันตแพทย์เป็นการแก้เคล็ดนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับคุณเองให้ระมัดระวังนะฮะสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกผิวหนังภูมิแพ้ลำไส้จะมีการเจ็บป่วยได้แล้วก็คุณเองจะถูกบังคับจากผู้ใหญ่ในวงงานคุณเนี่ยจะเถียงไม่ได้เลยคุณจะอึดอัดมากแต่ขอให้ทนครับส่วนเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาผู้หญิงอันนี้จะดีจะสนับสนุนให้การงานมั่นคงรวมถึงจะสนับสนุนให้คุณได้โยกย้ายงานด้วยนะครับในปี 68 นี้ถือว่าลูกน้องดีหนุนให้งานของคุณเนี่ยมั่นคงลูกบริวารอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยช่วงนี้เน้นเพิ่มย้ำนิดนึงฮะจะมีการขยายต่อเติมบ้านหรือรถเพิ่มและต้องนอนบ้าน2หลังหรือว่าอาจจะต้องไปมาเดินทางบ่อยช่วงนี้จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาถ้าคุณโสดอยู่แล้วก็ถูกใจคุณด้วยซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนี่คือสรุปคำทำนายนะครับของปี 2568สำหรับที่เกิดในวันอังคารนะครับ